ดูต้องเข้าใจนะว่าวันนี้เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประกาศศาสนานะถ้าว่าประกาศศาสนาคือคือประกาศพระสัทธรรมที่พระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นในการตรัสรู้เป็นโพธิญาณ จะไปโปรด ครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์ผู้ที่สมัยที่พระพุทธเจ้าก็ไปอบรมบ่มนิสัยสมัยใหม่ๆที่ออกบวชใหม่ๆก็พากันตายหมด นี่ก็ระลึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้า วันนี้จึงเป็นวันที่พุทธเจ้าประกาศศาสนา ถึงเรื่องมรรคเรื่องผล ที่เราสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรนั่น นั่นเป็นการที่พุทธเจ้าสอนพระอัญญาโกณฑัญญะสังฆังสรณังคัจฉามิเกิดโดยที่พระอัญญาโกณฑัญญะนั้นบรรลุเป็นพระโสดาบัน สังฆังสรณังคัจฉามิเกิดเต็มที่ ก็วันต่อไปมันแรมหนึ่งค่ำ ก็พระก็บวชไปเป็นเรียงระดับกันไปเรื่อยๆลำดับกันไปเรื่อยๆจนสี่วันนี้มั้ง พระอัญญาโกณฑัญญะบรรพชาวันนี้ ก็ไล่ตามลำดับเพื่อนที่มาร่วมกันนั่นแหละ ก็ไล่ไปพระองค์ที่สองก็บวชไปที่สามที่สี่บวชคนละวันนี่แหละ ตำราว่าอย่างนั้นนะเราก็ไม่รู้ไม่เห็น แล้วก็ สามารถที่จะบรรลุมรรคผลปณิพพานได้ ถ้าจะบอกว่า บรรลุเป็นพระอรหันต์ ก็จะเป็นบรรลุที่พุทธเจ้าสวด อนัตตลักขณสูตร ส่วนอทิตตปริยสูตรนั้น เมื่อออกพรรษาแล้วไปสวด คือไปเทศโปรดชฎิลสามพี่น้อง มีขยากัสสปะ อุรุเวระกัสสปะ นาทีกัสสปะขยากัสสปะนี่แหละที่เป็นสามพี่น้อง ให้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ นี่ก็ถือว่า วันนี้เป็นวันมหามงคลยิ่ง จึงพาเราลูกศิษย์ลูกหารวมกันเพื่อระลึกถึงวันมหามงคลที่พุทธเจ้าได้สละเป็นสละตายหกปีเต็ม เพื่อต้องการตรัสรู้เป็นโพธิญาณ เมื่อพระองค์ตรัสรู้เป็นโพธิญาณแล้ว จึงตัดสินพระทัย ที่จะสอนสั่งสัตว์โลกเพราะระลึกถึงดอกบัวสีเหล่า ผู้ที่สมควรที่จะรับธรรม พระองค์ก็ทราบด้วยเหตุและผลว่าพระอัญญาโกณฑัญญะเป็นผู้ปรารถนาที่จะเห็น อาจเห็นธรรมหรือ เป็นพระอริยบุคคลก่อนเพื่อนในการที่สั่งสมอบรมบารมีมา เมื่อพุทธเจ้า ดันด้น จาก สถานที่ตรัสรู้พุทธคยา เดินทางมาในตำราว่าร้อยกว่ากิโล มาถึงป่าอิสิปตนมฤคทายวันหรือสวนกวาง จึงนำหลักคำสอนของพระองค์ที่พระองค์รู้เห็นคือเรียกว่าตรัสรู้คือรู้อริยสัจสี่คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคสอนปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระอัญญาโกณฑัญญะจึงสามารถมีดวงตาเห็นธรรม วันนี้จึงนับว่าเป็นวันเกิด ของสังฆังสรณังคัจฉามิก็ว่าได้ตามสมมุติ พวกเราชาวพุทธจึงพร้อมเพรียงกันเข้าวัดวาอารามต่างๆที่อยู่ใกล้หรือสถานที่วัดวาอารามที่เราเคารพ ในครูในบารูปนั้นๆเพื่อหวังที่จะสร้างคุณงามความดีพัฒนาจิตใจของตัวเองให้พร้อมด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ คือพัฒนาจิตใจตัวนั้นมันก็ต้องพร้อมด้วยกายและด้วยวาจาด้วยจึงถึงใจตัวนั้น งั้นวันนี้จึงเป็นวันมหามงคลที่เราลูกศิษย์ลูกหาหรือชมรมจิตอาสาศิษย์วัดป่าห้องดินได้รวมกันที่นี่ ในวัดป่าห้องดินทุกปีพ่อก็จะพาลูกเวียนเทียนคือเดินรอบศาลา การประเรียนนี้สามรอบรอบแรกก็สวดพุทธคุณรอบสองก็สวดธรรมคุณรอบสามก็สวดสังฆคุณ เทศ ฟังเทศฟังธรรมบอกก็ฟังเทศตลอด วันนี้ก็ถือว่าพ่อเหนื่อยทั้งวันก็มีเวลาพักเพียงงีบหนึ่งนี่แหละ ตั้งแต่เช้ามาแต่ก็ช่วงบ่ายอีกจนถึงขึ้นทำวัด เรื่องอรรถเรื่องธรรมลูกก็ฟังตลอดพึงนำคำสอนที่พ่อได้สอนไปเพื่อปฏิบัติขัดเกลาพัฒนาจิตใจของตัวเองในช่วงเทศกาลเข้าพรรษาพึงมีสัตย์ตั้งสัตย์ เคยพูดมากก็อย่าไปพูดมากเคยมีความโกรธก็เพียรพยายามข่มไม่ได้ นิสัยเร็วๆซ้ำๆตั้งสัตย์ข่มไว้ให้ได้ ในพรรษาสามเดือนไตรมาสก็หากเป็นอุปนิสัยที่ดียังผลให้ลูกได้พฤติปฏิบัติทำได้รวดเร็วขึ้น ความโกรธตัวนี้มันรุนแรงข่มมันให้ได้ด้วยสัจจะ ด้วยสมาธิในการตั้งสัจจะตัวนั้น สามเดือนไตรมาสเราจะไม่โกรธใครพูดมากเราก็จะไม่พูดพูดในสิ่งที่มันถูกมันต้องมันดีงาม ที่เรียกว่าปิยวาจาหรือสัมมาวาจา ถ้าสิ่งไหนที่มันผิดมันเพี้ยนเราก็ไม่พูด พูดขึ้นให้คนอื่นผู้ฟังแล้วลื่นหูเราก็ลื่นหูด้วย การหยอกล้อกันก็ให้เป็นธรรมดาจะเลยเถิดเมื่อเลยเถิดมันก็เป็นการที่ไม่พึงพอใจกันเกิดขึ้น นั้นวันนี้จึงเป็น วันมหามงคลที่ลูกหลานจะได้ตั้งสัจจะว่าจะทำอะไรพึงพิจารณาตัวเองว่าสมควรจะทำอย่างไรในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา อันนี้ก็เพียงให้โอวาทขึ้นอยู่ที่ลูกเองว่าจะทำยังไงจะเอาแบบไหน คือว่าสิ่งที่เราตั้งใจแล้วพึงทำให้ได้ในสามเดือนไตรมาส พอสามเดือนไตรมาสนี่ก็ถือว่า สมควรยิ่ง เมื่อ ได้เลิกดีในสามเดือนไตรมาสเมื่อภาวนาออกพรรษาแล้วนั้น อาศัยคุณงามความดีในสามเดือนไตรมาสก็จะเป็นพลังใหญ่ให้เราทำคุณงามความดีต่อไป ไม่ งอนแง่นคลอนแคลนหรือไม่เป๋ซ้ายเป๋ขวาอีกเพราะว่าเรามีสัจจะแล้วมีสัจจะก็พึงเพียรพยายาม ให้มั่นในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา นั่นก็สมควร เดี๋ยวนี้ก็แปดโมงกว่าหรือสองทุ่มกว่าใกล้จะสองทุ่มครึ่ง งั้น วันนี้ขอให้ลูกตั้งใจเวลาเวียนเทียนก็พึงตั้งใจระลึกถึงคุณงามความความดีของตัวเองและระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ น้อมลงมาที่ใจฝากเป็นฝากตายมอบกายถวายชีวิตลงที่นั่น ลูกหลานทุกคนก็จะมีความสุขทั้งปัจจุบันและอนาคตขออนุโมทนาลูกสาธุ ลูกต้องเข้าใจนะว่าวันนี้เป็นวันที่พระพุทธ